โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้น สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง นี่คือง่าย เหตุผลที่ง่ายเพราะว่าตัวเลขที่เขาให้มา A B เท่ากัน เรามาดูข้อที่ยากขึ้น ข้อที่ยากขึ้น อ่ะครูเอาข้อสุดท้ายเลยข้อแปด x บวก สอง วาย ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ กับ สอง x บวก สี่ วาย บวก ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ จากโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูถามว่า a เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากันไหม ไม่ b เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากันไหม ไม่ เพราะฉะนั้นพอ a กับ b ไม่เท่ากัน นักเรียนไม่สามารถเอาไปแทนตัวนี้เป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ได้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เท่ากัน เราจะต้องทำให้เท่ากันก่อน ตอนม สาม เราเรียนเรื่องแก้ระบบสมการไป การทำเลขให้เท่ากันก็คือการเอาเลขคูณเข้าไปเพื่อให้มันเท่ากัน จากตรงนี้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือเลขหนึ่ง ต้องเอาเลขอะไรคูณเข้าไปถึงจะเป็นเลขสอง เพราะสมการที่หนึ่งคูณเข้าไป อันนี้สมการที่หนึ่ง อันนี้สมการที่สองคูณเข้าไป เอาสองคูณ สองคูณ x เป็น สอง x สองคูณสองเป็น สี่ วาย สองคูณลบห้าเป็น เท่ากับ เท่ากันยัง เท่ากันยัง เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นจุดสูตรเนี้ย ถ้าโจทย์ให้มา A B ไม่เท่ากัน นักเรียนต้องทำให้เท่ากันก่อน โดยการหาเลขเข้าไปคูณให้มันเท่ากัน เพราะถ้าเธอไม่ทำให้มันเท่ากัน ตัวนี้ไม่เท่า พอเราเอาไปแทน A B เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวไหนไปแทน เพราะเลขต้องเท่ากันนะ ต้องทำ A B ให้เท่ากัน ให้จากตรงนี้ A ที่นักเรียนได้แล้วคือเลข สอง B ที่นักเรียนได้คือเลข สี่ แล้ว C หนึ่ง คืออะไร C หนึ่ง นี่เนาะ สองสมการนี้ อีก C หนึ่ง คืออะไร ลบสิบ เป็น C สอง ไล่ตัวที่จะแทนในสูตรได้ครบ แล้วเราก็แทนค่าลงไป จากสูตร C หนึ่ง ลบด้วย C สอง square root A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสอง D C หนึ่ง คือ ยี่สิบ C สอง คือ ลบสิบ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น C หนึ่ง ลบ C สอง ก็เป็น สิบ ลบด้วย ลบสิบ ส่วนด้วย A ก็จะเป็นเลข สอง กับเลข สี่ ใส่เครื่องหมาย square root จากนั้น ลบลบเป็นบวก สาม กับไปสาม ยี่สิบ บวกกับสิบเป็น สามสิบ ส่วนด้วยตัวล่าง สี่ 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 สิบหก เพราะฉะนั้นตัวที่นักเรียนจะได้ออกมาก็จะเป็น D ได้เท่ากับ สามสิบ ส่วนด้วย root ยี่สิบ บอกแล้วตัวล่างไม่นิยมทำให้ติดเครื่องหมาย square root แต่ถ้านักเรียนจะเอา root ยี่สิบคูณ root ยี่สิบเลยเดี๋ยวมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวล่างตัวเนี้ยมันสามารถแยกตัวประกอบก่อนได้ root ยี่สิบคูณทดนะ root ยี่สิบคือ root สี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวที่ถอด root ได้คือเลขสี่ สี่ถอด root ได้เลขเพราะฉะนั้น root ยี่สิบก็คือสอง root ด้วยสอง root ห้านักเรียนก็แทนตัวนี้ลงไปสามสิบส่วนด้วยสอง สอง root ห้าจากนั้นเอา root ห้าคูณเข้าไป เพราะว่าถ้านักเรียนเอา root ยี่สิบคูณเลยอ่ะเพราะเลขมันเยอะคูณเข้าไปมันมองไม่เห็นว่ามันตัดทอนกันได้เพราะฉะนั้นเราต้องแยกตัวประกอบก่อน คูณด้วย root ห้าส่วนด้วย root ห้านักเรียนไม่ต้องเอาสองมาคูณนะเอาเฉพาะตัวที่ติด root คูณ จากนั้น d ก็จะได้ออกมาเป็นสามสิบคูณ root ห้าก็เป็นสามสิบ root ห้าส่วนด้วยสอง root ห้าคูณ root ห้าได้เลขห้าจากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามันสามารถตัดทอนกันได้ ก็ตัดทอนห้าหนึ่งเป็นห้าห้าหกสามสิบสองหนึ่งเป็นสองสองสามเป็นหกเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือ d ก็จะได้ออกมาเป็นสาม root ห้าตัวส่วนก็จะหายไป โอเคเนาะโอเคจัดปิดเลย